กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเช่นเคยนะครับ TANDIKATER นั่นเองนะก็อยู่กับวันพุธกันอีกแล้วนะครับกับการจัดอันดับนะครับเนาะก็ในคลิปจัดอันดับในวันนี้นะครับจะเป็นเกมแนวฟุตบอลแต่ว่าจะเป็นเกมฟุตบอลที่ไม่ใช้เน็ตที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับใครที่มองหาเกมฟุตบอลไม่ใช้เน็ตเล่นอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่ต้องการที่จะดูเกมฟุตบอลที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้มีให้เราไปโหลดเล่นเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปแล้วก็คลิปนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่ทั้งมีอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปีก่อนๆที่สะสมกันมานะครับก็อาจจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดแล้วเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับใครที่มองหาเกมฟุตบอลไม่ใช้เน็ตแล้วก็ออกแนวคล้ายๆสมจริงบังคับเองได้อยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Football Club สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่เราเนี่ยจะสามารถบังคับตัวละครได้เองนะครับแต่ว่ากราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับมือถือสเปคต่ำไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับตัวเกมจะมีประเทศหลายประเทศให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ใครที่มองหาเกมเล่นง่ายๆอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soccer Super Star นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นชิลนะครับสำหรับแฟนเกมฟุตบอลนะครับแล้วเกมนี้นะครับจะเล่นเป็นด่านเล่นเป็น chapter ไปนะครับในการเล่นเกมนี้เล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องลากเส้นตัวของตัวละครให้ทำการเตะลูกฟุตบอลนะครับไปหาตัวของฝั่งเราให้ได้ในการลากเส้นนี้นะครับเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามันจะไปตกตรงไหนเพื่อจะให้โดนตัวของฝั่งเราเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งแล้วก็ด่านภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับเนาะ
I could set you free, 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 and show you what this
เป็นเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอลในสไตล์โชว์ลีลาหน่อยๆนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Skill Twin Football นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสามารถโชว์ลีลาของเราในการล็อกหลบได้นะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นเป็นด่านนะครับยิ่งเรานะครับเล่นผ่านด่านไปเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะมีค่าประสบการณ์ที่จะให้เราเนี่ยปลดล็อกกระบวนท่าต่างๆมาให้เราได้เล่นกันนะครับซึ่งแต่ละท่าจะมีความเท่มากๆในการล็อกหลบตัวของฝั่งตรงข้ามเกมยังมีระบบ skin ตัวละครที่เราเนี่ยสามารถเลือกมาใส่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็เป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันแล้วก็เป็นระบบ สาม ดี ด้วยนั่นเองนะครับใครที่จะต้องการเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
Let you be here with me.
เกมที่สี่นี่ก็จะมีชื่อว่า Soccer Hero สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะคล้ายกับเกมที่สองเลยก็คือเราเนี่ยจะต้องวาดลายเส้นนะครับให้เป็นตามที่เราต้องการว่าเราเนี่ยจะกำหนดให้นักเตะของเราเนี่ยเตะไปโดนตัวบุคคลคนไหนนะครับถ้าเราเตะไปโดนศัตรูนะครับเราจะเสียเลือดด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการเตะได้หลายแบบเลยทีเดียวขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีโหมดต่างๆที่จะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์ที่ให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าลองโหลดเข้าลองเล่นกันได้แล้วก็ตัวเกมจะเป็นเกมที่เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะ
I could set you free, free, free.
เป็นเกมที่มีชื่อว่า Pro League Soccer ก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมฟุตบอลที่เราเนี่ยสามารถบังคับได้เองนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถสร้างทีมสร้างเสื้อตกแต่งเสื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนะครับเนาะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการวางแผนทีมด้วยเพื่อจะให้ทีมเนี่ยได้เล่นอย่างสมดุลนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้จะมีข้อเสียก็คือหน้าตาตัวละครมันอาจจะคล้ายๆกันหน่อยใครไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นเกมนี้กันได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่กินสเปคด้วยและเป็นเกมที่เล่นสนุกด้วยเหมือนกันนะครับ Free Kick Football Legends นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวคล้ายตัวของเกมลากเส้น แต่ว่าตัวเกมจะมีความแตกต่างจากเพื่อนก็คือตัวเกมเนี่ยเขาจะมีการลากเส้นที่ค่อนข้างจะแบ่งเป็นช็อตๆไปนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการสกัดตัวของ ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเพื่อจะให้ตัวของเกมเนี่ยมันไหลลื่นมากๆตัวเกมนะครับถ้าเราเล่นเป็นหน่อยนะครับจะเป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆก็คือการเตะต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสกัดหรือว่าจะเตะเข้าไปฝั่งตรงข้ามได้อย่างไรตัวเกมจะมีการอัปเกรดตัวของนักเตะด้วยยิ่งเราอัปเกรดนักเตะไปเรื่อยนะครับก็จะมี skill เพิ่มเติมหรือว่า skill ติดตัวทำให้นักเตะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นตัวเกมนะครับจะมีโหมดหรือว่ามีทัวร์นาเมนต์ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยเล่นไปนานเท่าไหร่นะครับตัวเกมจะมีระบบการเปิดการ์ดนักเตะด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็เล่นเพลินกราฟิกออกแนว สอง ดี เลยทีเดียวนะครับเนาะ
Blow it up. What you do, what you do, what you do to me. Can't you see what it means when you set me free? What you do, what you do, what you do to me. Can't you see what it means when you set me free? Another day to
ชื่อว่าตูนขับฟุตบอลเกมนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ตัวละครภายในการ์ตูนในค่ายของ ซี เอ็น มาใส่ในเกมนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะมีลูกเล่นต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวเกมในการเล่นเกมในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีตัวของไอเทมให้เราเก็บด้วยแล้วก็มีการชาร์จพลังเพื่อจะทำให้นักเตะของเรานี่มีพลังที่สามารถเตะลูกบอลได้เข้าโกลยิ่งมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีการเลือกตัวละครในสาม วี สาม นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาใครลงไปเตะแล้วก็ตัวละครจะมีตัวละครในตำนานที่เราเนี่ยจะต้องไปเก็บสะสมกันด้วยนะครับก็มีเกมหนึ่งที่เล่นสนุก
Like a volcano.
H Football นะครับสำหรับเกม H Football เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลที่ใครหลายคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วก็คือหัวโตเตะบอลนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะนำนักเตะต่างๆไปเตะบอลยังไงก็ได้ให้เข้า ประตูฝั่งตรงข้ามซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถเลือกทีมได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาทีมตัวไหนแล้วก็ตัวละครตัวไหนแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีท่าไม้ตายแตกต่างกันไปด้วยเกมนี้มีท่าไม้ตายด้วยนะครับเพื่อจะให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลินกับการเล่นด้วยนะครับตัวเกมยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับมีการเปิดแพ็คนักเตะด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว สอง ดี มุมมองด้านข้างนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนววางแผนอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า World Soccer Champ นะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมวางแผนแนวสไตล์ฟุตบอลที่เรานี่จะสามารถจัดทีมเพื่อลงไปสู่ในลีกใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยยิงประตูเองหรือว่าจะสกัดเองก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นอย่างไรนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการเลือกตัวของทีมด้วยนะครับใครจะเอาทีมไหนก็เล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่เล่นสนุกก็มีระบบการวางแผนที่เราเนี่ยจัดการทีมได้ดีนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิก สอง ดี ไม่กินสเปคเลยใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมที่มีชื่อว่า ฟุตโลนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมทั้ง พี ซี นะครับที่พอลงมามือถือกันด้วยนะครับสำหรับเกมฟุตโลเนี่ยเป็นเกมที่ทำออกมาได้สายฮามากๆซึ่งสายฮาอย่างไรนะครับจะให้เราเนี่ยสามารถนำเอาอาวุธต่างๆไปเล่นภายในตัวเกมได้เลยนะครับจะเป็นการวางระเบิดหรือจะเป็นการตั้งป้อมปืนหรือเป็นการขังก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันนะเป็นเกมที่เกรียนมากๆบอกเลยแล้วก็ตัวเกมจะมีด่านหลายด่านให้เราลงไปเล่นกันนะจะเป็นด่านที่เป็นทะเลทรายอวกาศ พวกด่านปกติก็มีนะครับเนาะเป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆคือจะเล่นเป็นแบบ multiplay เล่นกับผู้เล่นก็ยังได้เลยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ก็ตัวเกมนะครับอาจจะมีโฆษณามาใส่ด้วยนะครับใครที่อยากไม่มีโฆษณาก็สามารถซื้อลบโฆษณากันได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ภาพกราฟิกไม่ได้สวยนะครับจะเน้นฮาไปเลยนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะ เกมแนวฟุตบอลที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม